สวัสดีค่ะสำหรับ EP นี้เรายังอยู่กับเมนูกล้วยดิบกันนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำเมนูเฟรนช์ฟรายกล้วยน้ำว้าค่ะ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง Relax My Style ด้วยนะคะ วิธีการทำ นำกล้วยน้ำว้าดิบมาปอกเปลือกแช่ในน้ำเกลือ ล้างน้ำเปล่าให้สะอาด หลังจากนั้นนำมาหั่นเป็นชิ้น เสร็จแล้วนำกล้วยไปใส่ตู้เย็นแช่แข็งค่ะ เมื่อกล้วยแข็งตัวแล้วเราจะนำไปทอดในกระทะค่ะ ใส่น้ำมันลงในกระทะตั้งไฟกลางไปทางอ่อน เพื่อให้เฟรนช์ฟรายกรอบนอกนุ่มในค่ะ นำกล้วยลงไปทอดในกระทะ ทอดจนกว่าจะเป็นสีเหลืองอ่อนๆนะคะ เมื่อได้ที่แล้วตักมาพักให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ เฟรนช์ฟรายกล้วยน้ำว้าหน้าตาจะประมาณนี้ค่ะ ไปจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ ส่วนน้ำจิ้มเฟรนช์ฟรายอ้ำจะใส่น้ำเชื่อม น้ำผึ้ง เกลือป่นเล็กน้อย และมะนาวนิดหน่อย แล้วโรยด้วยงาขาวค่ะ จิ้มทานกับเฟรนช์ฟรายกล้วยน้ำว้าเข้ากันดีมากเลยนะคะ แถมยังอร่อยด้วยค่ะ หากบ้านใครมีซอสมะเขือเทศก็จิ้มกับซอสมะเขือเทศได้เลยค่ะ วันหยุดว่างๆลองทำทานกันดูนะคะ กลับมาพบกันใน EP หน้านะคะ ขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ